สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนก็สวัสดีตอนเย็น เข้ามาเฮือนในเข้ามาหาของกิน นั่งหาของกินง่ายนะคะ อยากกินอาหารป่าก็ต้องเข้ามาในบ้านจ้ะเพราะว่าในตู้เย็นมีอาหารป่า <laughs> บ่าวปีศาจเพิ่นสิหามาไว้ แม่น้องตี เข้ามาอ้าว สิมาหาเบิ่งหน่อไม้จ้าอยากกินผัดหน่อไม้พี่น้อง แต่แม่น้องตีคือถมคักเถอะวะ ถมคักคือเด้ไปหน่อมันขึ้น บ่ได้หดน้ำ บ่มีจ้ะ หักแหนงนี่ส่ำสิแกงมีแต่แหนงแบบ พอดีแกงสี่สัปลาบ คันส่ำแกงนะส่ำสิแกงพี่น้องหลายแท้หลายว่า ยามนี้ยามหน่อไม้ขึ้นแหนงจ้า โอ้ย ตาหักแหนงไปแกงแท้ โอ้โหเบิ่งใส่เบิ่งพี่น้องว่าสิหาหน่อไม้ไปต้มผัดก็บ่มี แต่มีแต่แหนงมันพอดีแกง สับปะหลายเอามาอื่นเอาบอกไปแกงกันนะ โอ้ยหมดกัด ในแหนงมันนะ สี่สิบลาบอยู่ สับสิแกงปอมีแต่แหนงหน่อไม้ ปวดโพ หมดคือพอหมด เออคือว่าอะไรเนี่ยมันขึ้นเหี่ยวเนาะนี่มีแต่แหนง ก็เดี๋ยวก็พอแกงแล้วจ้ะ แต่หน่อไม่มีอยากได้ดอกไปต้ม หาเปิดเปิดก็ได้ มีแต่แหนงมัน มีแต่แหนงพร้อมแกงจ้า ไม่ได้ดอกกินดอกค่ะ ก็อย่างอื่นดีกว่า <laughs> นางพลาหากินง่าย ก็จะได้ปลาไปต้มยำนะคะเป็นปลาเนื้ออ่อน เป่าปีศาเพิ่น หามา คือ ไปอย่าง เอาปลาเนื้ออ่อนออกไปต้มยำกินพอดีโอ้ พอค่ะกับข้าววันนี้ต้มยำปลาก็พอค่ะไม่ต้องกินเยอะแยะ คอบริมาบออกมาถึงบ้านเราแล้ว พี่น้องมีความรู้สึกว่าน้ำมันใสบ่ ข้ารู้สึกว่าจะใสขึ้นอยู่แต่ว่า ก็บ่ถึงขั้นว่าใส ไปหาเก็บผักมาใส่ต้มยำ ถ้าเก็บหัวสิไข่ก็เด้อจ้ะ ขับมาแล้วกับบรรยากาศหนาวพี่น้องเอ้ยเริ่มหนาว หนาวแล้วก็แบบ บรรยากาศคนอยู่คนเดียวเนาะ แต่ว่ามักมานั่งหน้าบ้านตอนเย็นอากาศบริสุทธิ์ดี ผักบุ้งค่อยกำลัง ผักหอมแล้วก็เจ้าใส่บ่วะ จะไปเก็บหอมลาบ เพราะว่าบ่มีใบมะกรูด เราจะข้ามไปเก็บหัวสิไข่ค่ะ อีกสักพักก็จะปลูกทุกอย่าง นี่ ต้นมะม่วงข่อยกำลังใหญ่ มันหลดตัว มีบ่อนซึม มะม่วงสี่ฤดู โอ้ยเย็นได้พี่น้องหนาวได้บัดนี้ หนาวก็เมื่อวานว่ะบัดกลางเวทมาฮ้อนๆบัดตกแรงมาผัดหนาว เกิดชีวิตฉัน หักขวดสิไข่ไปใส่ต้มยำ อยู่คนเดียวมันอ่อนแอพี่น้องเอ้ย ไปกินแล้วก็นอนค่ำมาแล้วก็นอน นอนเหงา มีคู่ใจก็คือโทรศัพท์ เบิ่งหนังพรหมลิขิตติดหนังพรหมลิขิต กำลังอินกับพรหมลิขิตอยู่ค่ะ สร้างวัติไข่นะหักเนี่ยดีเด้ ขันอยากกินอาหารป่านะต้องเข้าไปในบ้านเพราะว่าน้องสะใภ้กับน้องชายนะจะหามาไว้ เพิ่นแบบว่าดูหากินนะนะบ่ได้แล้วก็ได้คันน้องชายกับคันฮู้ว่า เอื้อยหมักอีหยังก็ส่วนใหญ่น่าสิมักกินปลาหนังนั่นนะพวกปลา พวกปลาเนื้ออ่อนพวกปลาคังพวกหยังเพิ่นสิจงไว้ให้ปลากด คันปลาเก็ดนางสิบ่ค่อยมักกินปานใด เพราะนางมักกินอาหารไทยนางก็สิเอาแบบว่า มักกินอาหารไทยแล้วก็ เอาปลาหนังมาต้มยำเนาะคันปลาเก็ดมันก็ ดูสิพี่น้องวิว อีก สั่งผงนิวซีมาอยู่เขาว่าใส่ปุ๊บแล้วสิอันนี้ปั๊บรด ใส่ปุ๊บแล้วจะ สะอาดปั๊บเลย สีทะเลเราจะเปลี่ยนน้ำเป็นสีทะเลสั่งไปแล้วอีกสักมัน มือสองมือแหละเสียฮอต บรรยากาศสระน้ำ ถ้าหากเอาปลาลงไปหลายแล้วแบบว่า แตกสวดสวดคือสีงาม นี่แหละค่ะวิวบ้านนางค่ะ วิวของสาวโสดอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไรงอกๆแงกๆอยู่คนเดียวแหละจ้าพี่น้องจ้า ข้ามักเห็ดกินแล้วก็นอนหักกินนี่สิเห็ดไว้หลายได้อเพราะว่า มักหิวข้าวตอนกลางคืนติดนิสัยบัดกลางเว้นบัดกินบ่เก่งเพราะได้เป็นคือข่อยบ่ กลางเว้นมากินข้าวบ่เก่งบัดกลางคืนผัด ตีสามก็ตื่นขึ้นมากินมันหิวมันนอนบ่หลับ วิวธรรมชาติบ้านเรา อันนี้คือผักหอมที่กำลังสวยนะคะ ตำเหนียวสันสิกินได้แหละ เพราะเขาปลูกแต่พอกินตำนี้ยังกินบ่ทันอยู่ ส่วนผักกาดที่นางหว่านมือก่อนก็ออกเขียวออกหมดแล้ว เออ น่าจะเอาไปว่า ยำปลากระป๋อง ลืมซื้อปลากระป๋องมา กับผักชี เอาไปใส่ต้มยำก่อนบ่มีบ่มีไอ้ ใบมะกรูด นี่ ฮู้บ่ว่าเวลานางกินผัดกะเพราผัดกะเพราอยากกระสร้างนางมักกินผักชี คันเป็นยำปลากระป๋องนี่ผักชีบางทีเป็นกับ ทุกคนมักกินผักพี่น้อง เลยบ่อ้วน กินผักหลาย เป็นหยังบ่มี คันตำมักหุ่งบ่มีผักก็บ่แล้ว ตะเวนกำลังตกดินมาดูวิวบรรยากาศที่บ้านตอน เย็นๆมันจะเป็นแบบบรรยากาศหนาวๆแบบ เย็นสบายดี ริมสระ แส่ปลาไว้อยู่จักหน่อยจะสิไปเห็ดสิออกมาหดต้นไม้กับพี่น้อง อาชีพนักวิทยาราคาตื่นมาก็หดต้นไม้ค่ำมาก็หดต้นไม้ อยู่แต่ในบ้าน ถึงจะเหงาแต่ก็มีความสุขนะครับ เพราะบ้านเรา ก็คือบ้านเรา เหงามากก็เปิดโรงหนัง เวลาเปิดแล้วเสื่อมสิตู้เดียวคือเบิ่งอยู่ในโรงหนังในเสียงมันสิทุ่มแห้ง เคาน์เตอร์แก้วเราแล้วก็ห้องครัวเรา นะจ๊ะ นี่ปลาที่เราจะต้มยำ ผักก็เก็บมาแล้ว อันนี้ก็จะอันนี้เป็นปลาเนื้อ ปลาไอเขาเอิ้นปลายาง เออปลายางเบิดมีแต่ปลายางมันเป็นปลาหนัง ต้มยำมันก็สิแซ่บ แต่ขออนุญาตไป รดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมากินกันค่ะ อยู่คนเดียวคิดว่าเป็นอะไรไปตอนนี้เขาก็แงกๆออกมาก็เจอธรรมชาติ ความเย็นสบาย แต่ที่ตรงนี้มันอยากลุบเนาะ ตกฝนมาจากอันนี้ ส่วนต้นอันนี้ที่นางปลูกก็สวยแล้วนะคะ ก็ชีวิตฉัน อาจทำ ตาหดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าจะหน่อยจากสิไปเฮ็ดกับข้าวต่อ ข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนกับอากาศเย็นๆธรรมศาสตร์นะ ธรรมศาสตร์บ้านเฮา อยากให้ต้นไม้มันใหญ่ไวๆ มะเขือเทศเกิดเองนะคะ แต่ว่าจะเอาไว้ ยังไม่ได้ใส่ฝุ่นเพราะว่าต้องกอกมาสิกอกขอมันก่อน ส่วนนี้เป็นหมักผักพี่น้องเนาะเก็บไว้กินหูจักหมักผักเพราะถ้าเอาไว้ใส่ต้มยำต้มยำกันไหม ไอเห็ดใส่เอาไว้ใส่แกงไก่ใส่ไว้จากสามเครืออะไรมันลามออกไปพุ่น พอได้ใส่แกงไก่ ก็ชีวิตฉัน เสร็จแล้วที่เราจะต้มยำเนี่ยพี่น้อง มันเป็นปลาหนังปลาแบบว่า พอดีต้มยำเสียบ กำลังจะลงมือต้มยำนะคะ นี่จ้ะ รอดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะตะกินบ่พี่น้องคะเก้าเรากินผู้เดียว มันบดแสบเพื่อกินหลายคนเด้ มันบดแซ่บ แต่ก็สบายใจ เฮ็ดกินผู้เดียวเฮ็ดกินเจ้าของกินเฮ็ดกินยังก็ง่ายเด้เนาะบางทีนั่นน่ะซื้อปลากระป๋องมาแล้วก็ผัดใส่วุ้นเส้นกันแล้วเด้ กินกันแล้วอะเขากินกันหลายคนไปเฮ็ดหยังกันจากเพื่อว่านั่นเพื่อว่านี่ย่านผู้นี้กินนั่นผู้นี้กินนี่ยากกันนะจังซี่ อันนี้ปลาธรรมศาสตร์นะจ๊ะปลาปีซ่านไปหามาเป็นปลาไอ้ก็เอิ้นปลายาง เมื่อก่อนมันก็ได้ปลา แหล่ตัวบ้าใหญ่ น้ำเดือดแล้วจ้าต้มยำสูตรพอลล่านะคะแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไป มันคือปลา มันคือปลายางนั่นเอง เนื้อมันก็สิคล้ายๆเนื้อปลาเนื้ออ่อนนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้า รอดูนะคะว่าจะน่ากินไหมคะต้มยำสูตรพอล ล่า กินคนเดียว คนเดียวก็เฟี้ยวได้ค่ะ <coughs> กินแล้วก็นอนพี่น้องจ้า อากาศก็ดีดีอากาศเย็นนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านมันเป็นลมหนาวแต่ก็บ่หนาวแห้งไม่หนาวแว่วๆนะแม่ ดีแบบเย็นครับ เสร็จแล้วต้มยำพร้อมเสิร์ฟแล้วก้ากินคนเดียวพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเสียบๆนี่ค่ะต้มยำปลา ยางมันคือปลายางมันเป็นปลา นี่ นี่เนื้อปลาก็สิประมาณนี้ เนื้อนิ่มๆอ่อนๆคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนี่จ้ะ ต้มยำเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเราก็จะกินข้าวค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อมากินเป็นหมู่นางเลยค่ะ กินผู้เดียวบ่แซ่บ ต้มยำปลาแม่น้ำโขง สบายดีอีกครั้งหนึ่งจ้าพี่น้องมามากินต้มยำปลา แซ่บๆกับพอล ล่ากินผู้เดียว ข้าวก็ฮ้อนต้มยำก็ฮ้อนวันนี้ อยู่คนเดียวถ่ายคลิปก็จะดูน่าเบื่อจะพาเบื่อนางเด้อค่ะเพราะว่า อยู่คนเดียวยังจะถ่ายยัง ตื่นมาก็อยู่แต่กับ ต้นหมอกต้นไม้ ว่าสิตกแต่งสวนยังไม่ได้ตกแต่งเนี่ย อืม อ่ะแซ่บ หอมหอมแซ่บไปลองมาเด้อ เนื้อพวกปลานี่มันเนื้อมันแซ่บเนาะ น่าจะมากินปลาหนังปลาที่ผมมีเกล็ดส่วนใหญ่ อืมแซ่บ มาพี่น้องมามากินข้าวน้ำพอล ล่า ผักก็ปลอดสารพิษนะครับปลูกเอง ใส่แต่ขี้หมูขี้เป็ดใส่แต่ขี้หมูขี้ไก่งัว มีแห้งเลย สดน้ำมันห่อนไม่แห้งไม่แห้งไปเนาะ ขนาดนั่งอยากปลาเลี้ยงอยากกินปลาอะไรนั่น บ้านเอิญปลาแขวไก่ปลาหมูไหม มันจะไม่เปรี้ยวอ่ะ แม่น้ำซีนะมีหลาย แซ่บแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ เหมือนมันสูญพันธุ์ไปแล้วนะ หมูมี สมัยก่อนนะหลายหลาย แล้วแกงมันออกมันมัน แซ่บพี่น้อง ขอสันสิภาพบรรยากาศคำนี้ก่อนเลยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่ขับมาเบิ่งมาแย่งนางเด้อนางอยู่ผู้เดียวกับเงาไงอย่างนี้แหละพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า